สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเพจเติมเกมนะครับราคาถูกนะครับปลอดภัยรับเติมเกมมือถือทุกเกมนะครับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับทุกคนก็แนะนำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกกับทุกคนมีเกมให้เลือกมากมายเลยนะครับเกือบทุกเกมเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนนี่เลยยังไงก็ลองเข้าไป search ดูเลยนะครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยทุกคนทุกคนได้เห็น tier list ใหม่หรือยังครับจาก จี เอ็ม เอ็ม หลินหลินนะครับทุกคนก็สำหรับเอ่อ tier list ใหม่นี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็น tier list นะครับที่ เก่งใน patch ถังเฉินนะครับก็คือ patch นี้เท่านั้นนะทุกคนเออนี่ครับ เอส เอส นะครับคือดีมากนะครับ S เนี่ยพอใช้ได้นะครับส่วน F เนี่ยทั่วไปนะครับ เอส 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 เนี่ยคือตัวละครใช้ได้เฉพาะตีกระดูกนะครับทุกคนส่วน พี วี พี เนี่ยก็คือเอ่อน่าจะรู้กันในสนามประลองนะครับ Evo นะครับ อี วี นะครับคือตัวละครใช้ได้เฉพาะตีกิจกรรมนะครับ X อนาคตเก่งนะครับหรืออนาคตอ่อนนะครับทุกคนโอเคมาดู tier list นี้กันเลยนะครับจะสังเกตได้ว่าเจ๊เบญจมาศของเรานะครับทุกคน จะอยู่ในระดับ เอส เอส บวกเลยนะครับอืมแล้วดูครับเป็นตัวละครที่ใช้เอ่อ ตีกระดูกนะครับล่ากระดูกได้เก่งมากนะครับทุกคน อืม และนี่หมาลมนะครับก็เป็น อี วี นะครับตีได้ในกิจกรรมนะครับทุกคนก็โดดเด่นนะครับแต่ที่น่าตกใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนบางคนตกใจแล้วโอ้โห ทำไมถังห้าวเป็นแบบนั้นครับ tier list ใน patch นี้นะก็ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นของ patch ถังเฉินเนาะดูครับเขาบอกว่า S ลบเลยนะ สังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่มี S ลบนะครับ มีตัวเดียวเลยคือถังห้าวนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าจะให้ F นะครับแต่แต่มันยังเก่งอยู่จะให้ F แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังเก่งอยู่เนี่ยเออ โอเคมาดูตัวถัดมาครับตัวนี้นะครับโอ้โห บางกว่ามังกรฟ้านะครับก็ยังคง เอส เอส ไว้นะครับทุกคนสำหรับคนเท่คนนี้นะเอออันนี้เท่จริงนะครับแต่ว่าหายากมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับบู้ไปก็ พี วี พี บวกนะครับทุกคน อ่ะเก่งครับ คลิปนี้เนี่ยผมแค่ออกมาชี้แจงสำหรับ tier list ใหม่นะน่าจะเห็นกันไปแล้วเนาะสำหรับรูปภาพนี้มันก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับถ้าสังเกตได้เลยว่า tier list เก่าเนี่ยเอ่อหมาหงจิ้นเนี่ยจะขึ้นมาเป็น เอส เอส บวกเลยจะโดดเด่นมากๆสำหรับใครมีก็ปังนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็วู้ไปนะครับก็เก่งเลยนะครับ พี วี พี บวกนะครับผมตัวนี้เก่งอยู่แหละนะครับหายากหาได้ในระดับปานกลางนะอืม ประมาณนี้เลยทุกคนนี่ เอส เอส บวกเลยนะ โอ้โห เอส เอส บวกเลยนะครับ แฟนมาหงจิ้นนะครับ อ่ะ นี่ก็ พี วี พี เหมือนเดิมเลยเนี่ย พวกพิษนะครับ ลุงพิษนะครับ กระดูกเนี่ย พี วี พี โหดนะนี่ เสี่ยวเย่นะครับ อีเวนต์นะครับทุกคน ตีอีเวนต์โหดนะครับ เอส เอส บวกไปนะครับสำหรับ support ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมเลยเห็นไหมทุกคน แต่ว่าที่ออกมาบอก tier list นี้เนี่ย เพราะว่า ถังห้าวเนี่ย มันตกไปอยู่ในระดับ S ลบเลยนะ patch ที่กำลังจะเข้ามานะครับ patch ถังเฉินเนาะเออ โอ้โห เรียกได้ว่าตกใจเหมือนกันนะ ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ออกมาให้ดูรูปนะครับสำหรับใครที่ติดตาม YouTube แต่ไม่ได้แบบเห็นใน Facebook นะ ผมก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ เพื่อนๆ อัปเดตข่าวสารวันนี้ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วเจอกันใน stream เที่ยงคืนนะครับ สวัสดีครับ